อ่าเพิ่นได้แจกเงิน อาเขตเดียวกันอ่าเพิ่นที่แจกเงินแจกเงินพี่น้องไปแจกปัจจัยแล้วพี่น้องนี่ชาวบ้านชาวบ้านเพิ่นแหละ เข้าน้ำกัน
บ่เข้าก็อย่านะบ่ได้เปิด
อันนี้คือบั้งไฟของเบาเสงเองพี่น้องที่ว่าจองไว้กับอ่าอำนาจการปกครองบ้าน โอ้ขึ้นงาม ได้คลิปวิดีโอได้แล้ว
อะไรอะไร
ได้แล้ว มาเก่งใจเลย เก่งใจใหญ่ป้าสาวบ้านเก่งใจใหญ่พี่น้องแม่นมันบ่ดีวะ โอ้เสียงดัง โอ้ มีแต่สาวนาซ่าพี่น้อง โอ้ยสบายดี
เอาเป็นว่าแต่ว่าเขามากล้าเตรียมใหม่เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เด้อ บอบอกกันนั่นล่ะ เออ เออ เออเอาเอากล้าเตรียมใหม่เด้อตอนนี้เด้อ
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนมิตรสหาย สู้คู่สุขคนมาพบกับบ่าวเซงบึงทะเล มื้อนี้บ่าวเซงบึงทะเลอยู่ที่บ้านนาสายเมืองพระลานไส้แขวงสะหวันนะเขต คือบ่าวเซงนี่มาร่วมงานอันบุญบั้งไฟพี่น้อง เพิ่นก็จัดบุญบั้งไฟขึ้นมื้อนี้พี่น้องอ่าบรรดาท่านที่ก็มาชมซ่องชมคลิปวิดีโอของบ่าวเซง มาได้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ที่บ้านนาสายเมืองพระลานไส้แขวงสะหวันนะเขตมื้อแรกเพิ่นมีการงานนะพี่น้องนะอ่ามีวงดนตรีมาเสพอยู่พี่น้อง บั้งไฟพี่น้อง อันนี้พี่น้องเป็นสถานที่วัดบ้านนาสายเมืองพระลานไส้แขวงสะหวันนะเขตเนาะ เพิ่นก็เป็นปีทำอิฐเป็นปีแรกพี่น้องที่ว่าไปจัดงานบุญบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอเชิญชวนบรรดาท่านเข้ามาชมซ่องชมคลิปวิดีโอของบ่าวเซงเนาะมื้อแรกที่มีการคบงานเด้อพี่น้องเด้อพาท่านใดเข้ามาชมซ่องชมคลิป กามาร่วมบุญร่วมกุศลได้พี่น้องอยู่ที่บ้านนาสายเมืองพระลานไส้แขวงสะหวันนะเขต ปัจจุบันนี้เพิ่นกำลังสิทำการแห่บั้งไฟออกไปจูดอยู่ที่ห้าง พูนอยู่ตรงหน้าพุ่นแหละพี่น้อง อ้าวมาแต่บ้านเลิกผู้สาวนี่ เออเดี๋ยวนั้นมามาแห่บั้งไฟอยู่บ่ เออบั้งไฟใหญ่เนาะหัวหน้า หัวหน้าใหญ่เพิ่นถือบั้งไฟใหญ่พี่น้อง ก็คือบ่เซ็งว่าเบื้องต้นเนาะเพิ่นจัดเป็นปีทบิดอันนี้สถานที่นี่เป็นวัด วัดบ้านนาทรายพี่น้องเพิ่นก็จัดเป็นปีแรกเลยนะพี่น้องได้ มามา มาแต่บ้านได้ผู้สาว บ้านแกงไซเลอร์ แกงไซใหญ่ป้าสาวบ้านแกงไซใหญ่พี่น้องแม่นมันบ่ดีบ่ อ๋อสองแกงไซเนาะ ในไซผู้บ่าวเด้อ โอ้โสดเด้อพี่น้องนำมาเด้อผู้แรงเด้อพี่น้องท่านได้ส้มซ่องมาเสงอยู่มานำมาเด้อผู้สาวบ้านแกงไซน้อยแกงไซใหญ่ โอ้ยอันนี้ผู้สาวงามกว่าหมู่นี่ อ่าพี่น้อง เบิดผู้สาวเนี่ยก็สองคนนี่แหละงามกว่าหมู่พี่น้อง <laughs> เพิ่นสิมาสิมาให้มาเซิงบังไฟบ่นี่บ่ โอ้พี่น้องเพิ่นมาเซิงบังไฟอะไรนี่นะ มาแต่บ้านไหน บ้านนาซ่าเองนี่บ่โอ้บ้านเจ้าภาพเลยพี่น้องเลยเอาเพิ่นเซิงต้นมาอันเซิงบังไฟนำกันเด้อพี่น้อง ผู้สาวมาลินบุงบังไฟพี่น้อง
เทละ นะอสพอสพอสพ
อันนี้อยู่ที่วัดบ้าอ่า
นิรัญญา
บ้านนาสายพี่น้อง
เป็นอย่าง
คือตอนนี้เพิ่นก็กำลัง
เจ้าคณะ
เต้าโฮมกันนั่นแหละพี่น้อง เพื่อว่าที่จัดงานบุญบั้งไฟนี่ให้พี่น้อง คณะกรรมการอำนาจการปกครองของบ้านเพิ่นกำลังให้คำโอวาทอยู่พี่น้อง
เฒ่าแก่ในโฮมและพ่อแม่ประชาชนชาวบ้านนาทรายเมืองพลานไซแขวงสะหวันนะเขต พร้อมได้พร้อมเพรียงกันสร้างประตูโขงในข้างวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนห้าปีสองพันสิบแปด ได้ลงมือก่อสร้างจนมาฮอดปัจจุบัน บทสรุปย่อมีดังนี้ หนึ่งรายการ รายหับมาจาก
คนหลายพอสมควรพี่น้อง โอ้ยพาเพิ่นซื้อบั้งไฟแล้วพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องเพิ่นกำลังสิเอาบั้งไฟขึ้นห้างเนาะ
มันบ่ความผักเซ่มันสิตกถึงหัวเอง
หนึ่ง พักแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย เม็ดบ้านเฮาพร้อมคิดพร้อมใจกันคักแน่พี่น้อง เอ้ย เอาที่ให้ลูกน้องเดี๋ยวได้ไปจ้างโดน
สบายดี <laughs> น้อง กำลังจุดบั้งไฟอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือ งานบุญ เพิ่นจัดปีทำอิฐคือบ่เสียงเว้าพี่น้อง คนก็หลายหลายได้พี่น้องนะ หลายแท้หลายว่า เบิ่งพี่น้องสังเกตพวก อยู่อยู่ตามทุ่งนา
คอยหยอดคอยลิ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าปวดดอกหน้าเนาะเออเอาบุญบ้านเฮาคอยลิ้นคอยกินน้ำกันบุญบังไฟพี่น้องเออมันเป็นแนวนี้พี่น้องเฮาเนาะเออดีใจนำอยู่นำกันพี่น้อง <laughs>
โสดว่านี่วะโอ้อันอันนี้พี่น้องเต้นนี่เป็นทีมงานของบอเซงเองนำมาจากบ้านเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ที่เป็นทีมงานของบอเซงเองพี่น้อง คือบอเซงการแล้วก็ทีมงานบอเซงนี่ได้ได้จอง ได้จองบังไฟไว้แล้วพี่น้องอ่ามีอยู่สองบังเนาะพี่น้องเนาะการรอรุ่นรอเสียนำกันพี่น้องว่าบังไฟทีมงานบังโดยเฉพาะเราบังไฟของบอเซงนี่สิขึ้นหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ บอเซงมาอยู่ที่งานบุญบั้งไฟอ่าบ้านนาไส้เมืองพระราชไส้แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง อันนี้คือบั้งไฟของเบาเสงเองพี่น้องที่ว่าจองไว้กับอ่าอำนาจการปกครองบ้านเพิ่นพี่น้อง
โอ้ยบังไฟ
เมื่อนี่แหละเบาเสงที่พาพี่น้องส้มบั้งไฟบั้งนี่พี่น้อง ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อรอรุ่นรอส้มนำกันพี่น้อง ของบั้งบั้งไฟอันเบาเสงจองไว้เนาะพี่น้องเนาะจวดขึ้นว่าจูดบั้งไฟขอฟ้าขอฝนมันเป็นประเพณีของลาวเฮาพี่น้อง โอเคพี่น้อง อันนี้ท่านผู้ชมมันเป็นเคล็ดเพิ่นถือพี่น้อง มีเทศมีดอกไม้มีธูปแล้วก็มีปัจจัยพี่น้องนะ คือว่าสิปะอยู่นี่เลยพี่น้องสิปะอยู่นี่เลย มันแปลว่า จูดบั้งไฟถวายพญาแถนแล้วพี่น้อง อันนี้มันก็มีตำนานมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะเรื่องเกี่ยวกับบุตรเอาละเริ่มลิ้นขี้ตมกันได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อขึ้นบ่ขึ้นเพิ่นก็เอาลงขี้ตมเพราะว่าคือบ่เสงว่าเบื้องต้นพี่น้อง จูดบั้งไฟถวายพญาแถนขอฟ้าขอฝน หลังจากนี้แล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ทำนาลงการสู่การเกษตรได้พี่น้องได้กาบรรดาท่านบรรดาท่านผู้ชมเข้ามาส้มซ่องส่งคลิปวิดีโอของบ่เสงเนาะก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆที่มาให้กำลังใจกันพี่น้อง <laughs> อันนี้บรรดาวัยรุ่นแห่บุญบั้งไฟสำบายดีผู้บ่าวทั้งหลายบั้งไฟขึ้นอยู่บ่นี่ขึ้นอยู่บ่หรือว่าขึ้นเนี่ยขึ้นอยู่เนาะบรรดาทรายเพิ่นบ่นี่โอ้บรรดาทรายเด้อพี่น้องเด้อพุ่นโอ้เพิ่นลิ้นมนต์อันนั้นก็บรรดาทรายคือกันพุ่น เอาสาวนาซายบ่อันนี้บ่สบายดีเด้อสบายดีแม่นมาเลยนี่พี่น้องเจ้าภาพล้วนๆพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็แม่นนี่อันนี้โอ้พองามพอสิบ่แม่นฝนสิตกบ่เจ้าฝนตกฟ้าลงไหนจะซื้อแว่นนะพี่น้องถือคิวอันบังไฟเบาเสียงนะพี่น้องกำลังขึ้นห้างอยู่นี่เป็นของเบาเสียงเองเด้อพี่น้องขึ้นห้างอยู่นี่เนาะแต่เบาเสียงนี่ให้ให้อำนาจการปกครองหรือกรรมการเพิ่นเอาขึ้นให้เนาะเอาขึ้นห้างให้แล้วก็จะทำเป็นการจูดพร้อมเสียนำกันเด้อพี่น้องว่าบังไฟเบาเสียงนี่มันละขึ้นสูงสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะรอรุ่นนำกันเด้อพี่น้อง ทางหลังนี่ตั้งแต่โมนพี่น้องทางหลังนี่ตั้งแต่โมนโหจริงๆบังนี่แหละเป็นบังไฟของเบาเสียงเองพี่น้องที่จองกับบ้านเพิ่นไว้แล้วสิมีทีมงานของเบาเสียงเองนี่สิขึ้นไปจับหรือคุ้มโหไว้พี่น้องก็รอรุ่นนำกันพี่น้องเอาใจซอยเบาเสียงนี่เด้อพี่น้องว่ามันสิขึ้นงามสำเร็จพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคพี่น้องอันนี้บังไฟเบาเสียงเองทีมงานเบาเสียงขึ้นไปคุ้มครับ
เอาไอ้กระทุกงานเก่าพี่น้องเอาเฮียกดคือเก่าเออเพิ่นเป็นตัวนี้พี่น้องคนนี้สองบังมาประกอบเนาะเออมาจากบุญทะเลคือกันพี่น้องเอาตาจ้องมึงมึงจ้องมึง
ถ่ายคลิปวิดีโอได้แล้ว
คิ้วคิ้ว
ได้แล้ว
อะไรอะไร
โอ้ยพี่น้องเบิ่งสภาพบังไฟขึ้นบ่ขึ้นขึ้นบ่ขึ้นเบิ่งเอาลงขี้ตมเด้อพี่น้องนะแต่ว่าบังไฟเบาเสียงขึ้นงามอยู่ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องส่วนบังนี่แหละเป็นบังที่สองพี่น้องของทีมงานเบาเสียงเองแหละพี่น้องแต่ว่าบังของเบาเสียงจูดไปแล้วเมื่อกี้นี้บังนี่แหละเป็นบังที่สองเพราะว่าเบาเบาเสียงกับทีมงานแล้วได้จองไว้อยู่สองบังเนาะอ่าเป็นการทำบุญทำกุศลร่วมกับวัดว่าอาหารเพื่อนนั่นแหละพี่น้องบางนี่แหละเป็นของเฮียปิงปองกับทีมงานทำพิธีแล้วเอาตัดทัดจดเป็นผู้มัดเออเผาเผาขึ้นงามมาสองบังเลยพี่น้อง
เอออันนี้เฮาต้องตามมากันพี่น้องของสุดท้ายอ่ะคือบังไฟในงานบุญปีนี้พี่น้องเฮาเออเกิดมาแต่เฮ็ดเห็นพี่น้อง
อันนี้สาวบ้านบึงทะเลนี่บ้านบึงทะเลเด้อหมดอันนี้ทีมงานมาเซ่บังไฟคือกันพี่น้องนี่เนาะ
เออของรักเคยของพ่อเคยบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ
มาไกลคือกันเลยมาจากบ้านเบาเซ่งหมดแล้วพี่น้องผู้
อ้าวเพิ่นก็ได้
เก๊กซ้ายเก๊กขวา
เออมา
แต่ว่าหาผู้บ่าวยังบ่พอยังโสดอยู่
เดี๋ยวพาคุณคุณเองคุณ เออคุณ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 เอง
พี่น้องเพิ่นอันนี้คือบั้งไฟแสนมาจากอ่ามาจากเลยว่า มาจากอันเฮือนหินพระธาตุโพนพี่น้องเพิ่นได้เพิ่นอ่าเพิ่นได้แจกเงิน
ตัดโพน
อาเขตเดียวกันอ่าเพิ่นที่แจกเงินแจกเงินพี่น้องไปแจกปัจจัยแล้วพี่น้องนี่ชาวบ้านชาวบ้านเพิ่นแหละ ชาวบ้านเพิ่นมา มาเอาอันปัจปัจจัยเพิ่นแจกแล้วพี่น้อง เป็นเป็นบั้งเป็นบั้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเป็นบั้งไฟแสน
เอา อันนี้เพิ่นได้มีปัจจัยนะพี่น้องตั้งใจใหญ่ตรงมาตั้งสบายไว้พี่น้องเฮาเนาะ
อ่าหลังจากจูดบั้งนี้แล้วแล้วก็ แล้วสำหรับปีนี้เนาะ
เอ่อตอนตาโชคตาวาสนาของบังไฟเพิ่นก็ได้เอาพี่น้องเฮาต้องตา
ปีหน้าเพิ่นก็ปีหน้าฟ้าใหม่เพิ่นสิจัดใหม่แล้วพี่น้องนะ
บริจับ
บั้งไฟแสน
เบิ่งเด้อมาจากเฮือนหินพี่น้องเฮาเนาะเออ
กำลังจะจูดแล้วหน่อย มาพี่น้องเนาะ
เอาลูกหลานเอายับออกไปเด้อ ญาติบังไฟเด้อพี่น้องตามตาเบิ่งพี่น้องเฮาหลายร้อยหน่วยตาเบิ่งนำกันพี่น้อง
แป้งนะ แป้งมัน
หายยกไปบ่ สาม สอง หนึ่ง จวดจวดจวด วัดฟังธรรมจำศีลนำกันพี่น้องเฮานุ่งเครื่องทรงหัวนำกันพี่น้องเด้อเอออยู่ทางวัดพุทธเนาะเอออันนี้สองปี วันที่หน้าพี่น้องเฮามาถึง
เอากระตัวในบ้านลงแล้วเนาะว้าตุ๊ ม่วนหลาย เดี๋ยวเมื่อแล้วผู้สาวนี่ นั่งบ่ ตามมือเจ้า เจ้าค่อยนี่บ้านเลย เจ้าบ้านเลยค่อยบ้านเลย เก่งใส่ตัวเลยเนี่ย
ได้น้อย
เก่งใส่น้อยอีกเลย หลายเรียกเก่งใส่น้อยนี่ก็แม่นบอกเก่งใส่น้อย บ้านเลยบ้านใส่บ่นี่ <laughs> เกย
อันนี้คือหมอโลกขี้ต้มนี่นะ
มาเจ้าเจ้าคือบ่เอาลง
พอแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเอาเจ้าเดี๋ยวเรากี่ตุ่ม
เอาลงเลยไป
<laughs> ขอบใจเด้อ ก็เป็นตอนท้ายแล้วพี่น้องอ่างานบุญบั้งไฟอยู่บ้านนาทรายเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเสียงก็มาโฮมตั้งแต่แต่ สิบโมงกว่าๆหรือ มาจนฮอดปัจจุบันนี้ก็ห้าโมงแลงได้แล้วพี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณ บรรดาทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของบ่าวเสียงเนาะพี่น้องเนาะ ให้อายุมั่นขวัญยืนขอบมกขอบใจหลายๆสุขุสุขคนให้ได้บุญไปพร้อมๆกับบ่าวเสียงเนาะ พร้อมกับสาวบ้านนาทรายนี่พี่น้อง การที่ได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วพี่น้องเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปตอนต่อไปสุขสบายดีเกินมีแก่ทุกทุกท่านสบายดีสบายดีพี่น้อง มาได้ก็ดี เด็กสาวเลยตั้ง สาว สาวบ้านนาทรายพี่น้องเด้อบ้านนาทรายเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าน้ำเลยบ่เข้าก็อย่านะบ่ได้เปิ้นขี้ตมนะ
เข้าหน้าอยู่เนี่ยนะ
มาเจ้าลูกไผ่เออ